ชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์นะคะ ประจำวันที่ 30 กันยายน 2556 นะคะ วันนี้ที่เรามองอยู่ตัว Product ที่ดูเด่นที่สุดก็คงหนีไม่พ้นในส่วนของ US Dollar Futures นะคะ ก็มองว่าความเสี่ยงที่จะต้องปิดหน่วยงานรัฐบาลสหรัฐเนี่ยมีค่อนข้างสูงหลังจากที่สภาผู้แทนราษฎรปฏิเสธร่างกฎหมายของวุฒิสภานะคะ แล้วก็ ความขัดแย้ง และความขัดแย้งที่มีแนวโน้มที่จะไม่จบลงง่ายๆก่อนเส้นตายวันที่ 1 ตุลาคมนี้เนี่ยน่าจะเป็นแรงผลักดันให้มีการขายสินทรัพย์เสี่ยงออกมานะคะ โดยดอลลาร์น่าจะได้อานิสงส์มีแรงซื้อกลับเข้ามานะคะ ในขณะที่ทิศทาง fund flow ต่างชาติมีแนวโน้มไหลออกเช่นเดียวกันนะคะ หลังจากที่ขายสุทธิในตลาดหุ้นตลอดเกือบทั้งสัปดาห์ที่แล้วไปกว่า 10,089 ล้านบาทนะคะ อีกทั้งแรงซื้อในตลาดตราสารหนี้ก็เริ่มชะลอลงอย่างเห็นได้ชัดนะคะ โดยคาดว่าในระยะสั้นน่าจะรอดูตัวเลขภาคแรงงานของสหรัฐในสัปดาห์นี้เพื่อประเมินโอกาสในการปรับ QE นะคะ หลังจากเจ้าหน้าที่เฟดออกมาพูดถึงความเป็นไปได้ที่จะมีการลด ขนาดของโครงการลงในเดือนตุลาคมนะคะทำให้แนวโน้มค่าเงินบาทมีโอกาสอ่อนค่าลงต่อเนื่องนะคะ โดยถ้าดอลลาร์สหรัฐยืนเหนือ 31.4 บาทต่อดอลลาร์ก็น่าจะมีการดีดตัวขึ้นไปทดสอบ 31.5 ได้นะคะ ส่งผลให้ USD V13 จะผันผวนขึ้นไปแกว่งตัวที่บริเวณ 31.5 ถึง 31.55 นะคะ เพราะฉะนั้นกลยุทธ์เนี่ยเราให้เข้า trading long ตัว USD V13 ที่บริเวณ 31.42 บาทนะคะ ตัดขาดทุนที่ 31.37 นะคะ สำหรับ Product อื่นๆนะคะ ตัว Index Futures นะคะ ตัว S50 Z13 เนี่ย ตัวแนวโน้มเรามองว่ายังคงผันผวนอิงทางอ่อนตัวนะคะ ก็มีลุ้นเราก็คงต้องลุ้นให้ยืนเหนือ 950 จุดให้ได้นะคะ จากความไม่แน่นอนในเรื่องของ การคลังของสหรัฐนะคะ กดดันตลาดหุ้นภูมิภาคในขณะที่ยังรอลุ้นตัวเลขตัว PMI ของจีนนะคะ ซึ่งตัวออกมาก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ ต่ำกว่าคาดนะคะ ถึงแม้ว่าจะดีกว่าในเดือนก่อนหน้านี้นะคะ ออกมาเช้านี้อยู่ที่ 50.2 นะคะ ดีกว่าเมื่อเดือนก่อนที่ 50.1 อยู่เล็กน้อย แต่ว่าก็ต่ำกว่าที่ตลาดคาดการณ์ที่ 51.2 นะคะ ในส่วนของกลยุทธ์ตัว S50Z13 เนี่ยเราให้ Trading Short นะคะ ตัดขาดทุนเหนือ 970 นะคะ โดยกรอบแนวรับแนวต้านอยู่ที่ 950 ถึง 966 นะคะ ในส่วนของทองคำนะคะ GFV13 เนี่ยแนวโน้มเรามองผันผวนอิงทางบวก มีลุ้นทดสอบ 1,350 เหรียญนะคะ สินทรัพย์ปลอดภัยได้แรงหนุนจากความขัดแย้งในเรื่องของงบประมาณสหรัฐนะคะ แต่ก็มีแรงขายจากกองทุน SPDR กดดันอยู่นะคะ กลยุทธ์ระยะสั้นเนี่ยเราให้ถือลองตัว GFV13 ได้ต่อ โดยตัดขาดทุนที่ 19,850 บาทนะคะ กรอบแนวรับแนวต้านของวันนี้มองที่ 19,500 ถึง 19,880 บาทนะคะ สุดท้ายนะคะในส่วนของน้ำมันนะคะ ตัว BRV 13 นะคะ แนวโน้มเรามองยังอ่อนตัวลงนะคะ แล้วก็ไม่น่าจะกลับมายืนเหนือ 108 เหรียญได้ง่ายนักนะคะดัชนีดอลลาร์มีแนวโน้มแข็งค่ากดดันอยู่ ในขณะที่ความเชื่อมั่นผู้บริโภคสหรัฐต่ำสุดในรอบ 5 เดือนนะคะ กลยุทธ์ระยะสั้นเนี่ยเรายังให้รอทำกำไรสถานะ short BRV 13 บริเวณต่ำกว่า 3,400 บาทนะคะ โดยตัดขาดทุนที่ 3,440 บาท กรอบเทรดระยะสั้นวันนี้มอง 3,365 ถึง 3,420 บาทค่ะ ปิดประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์ค่ะ